สวัสดีครับพบกับพวกเราแก๊งสี่โมงเย็นนะฮะพวกผมเชฟอารมณ์ชั่ววูบนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามันจะมาทำกับแก้มเอ้ยกับข้าว ถ้าทำสองอย่างแล้วกันเดี๋ยววันนี้จะมาทำผัดกบนะฮะ ช้าแต่ชัวร์มั่วๆก็อร่อยเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับ ตอนนี้เครื่องปรุงครับเตรียมเครื่องปรุงอยู่จะมีฮะ อ่าตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยข่าซอยนิดๆแล้วก็พริกแห้ง กระเทียมแล้วก็นี่สูตรเราจะไม่เหมือนใคร พริกไทยเป็นเม็ดๆนะฮะ เดี๋ยว จะมาเสริมนี่ก็คือจะเป็นพริกแกงนะฮะใส่นิดเดียวพอใส่ให้มันแค่มันได้กลิ่นเฉยน้ำมันจะแดงๆหน่อย ครับเดี๋ยวพอเราได้วัตถุดิบหลักมาแล้วนะฮะนี่อะไรแบบนี้ นี่เราลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ รอน้ำมันมันร้อนนิดนึงฮะ อยากรู้ว่าร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวลองลองเซิร์ฟดูก่อน อ่าได้แล้ว อันนี้เราผัด ไฟเบาๆก่อนนะครับ ขอเบาๆก่อน อ่า สูตรที่มันอร่อยจริงๆนะนี่อยู่นี่ เคยได้ยินไหมครับน้ำล้างครก ผัดไปเลยครับ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ค่อยใส่กบเข้าไป ช้าแต่ชัวร์โมโมก็อร่อยเชื่อผมอะ จังหวะที่ผ่านนี้มันจะมีกลิ่นหน่อย นั่นว่าแล้ว
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องดูหน้าเชฟนะครับ แค่หน้าเชฟก็อร่อยแล้ว
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
เชฟทำหวาน
เนี่ยผัดได้ประมาณแล้วก็
คนเก่งคนไหนครับเรามีมุกเฮีย
<coughs> ประมาณนี้ได้ทีละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จแล้ววะ
เดี๋ยวเราเอา วัตถุดิบมาใส่เลย
ต้องธรรมชาติ นี่สวยมากครับผม
ทำยังไงก็ได้ให้ให้เครื่องมันคลุกเคล้ากับ เนื้อกบเราให้ได้ พอเราใส่เนื้อวัวไปแล้วก็เพิ่มไฟครับ
สีสวยมากเลยเชฟ
อ่ะหลังจากน้ำเดือดเราเริ่มมาปรุงกันเลยครับ
อันนี้อะไรครับ
สูตรผมบอก สูตรผมบอกแล้ว ช้าแต่ชัวร์มั่วๆก็อร่อยใส่ไปเลยใส่ตามใจครับ
น้ำหอย
น้ำมันหอย
ผมมึงก็บอกบางบางยี่ห้อนะเพื่อสปอนเซอร์เขา
ใส่เยอะไม่ดีฮะ อันนี้อะไรวะ
ต้องไปบอกยี่ห้อไง
ตอนนี้อะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลเนี่ยไม่เอาไม่ใช่ ผงนัวฮะ ไม่ต้องสืบ
โอ้ มึงบอกบอกมังหนาจะคล้องเขาเลย ใส่ไปเลยอาจารย์
มา
สวยไหม
สูตรผมปรุงปรุงปรุงมาเยอะผมบอกแล้ว ช้าแต่ชัวร์มั่วๆก็อร่อย ตอนนี้รอ กินข้าวอ่ะ ทำอะไรต่อวะ เชียมดิรออะไรอ่ะ
เอ้ยอย่าลืมตบโต๊ะให้ด้วย กี่เดือนเขาตบโต๊ะด้วย
ไอ้เหี้ย ร้อน รอ ตอนนี้คือรอรอแดกอะไรเตรียมไว้เฉย คือถ้ามันได้เพื่อแบบถ้ามันรสชาติมันได้พวกจะเอาเลย
เอาบใส่น้ำตาลเลยเนี่ย ตายแล้ว
ว่าสุดๆเลย ช้าแต่ชัวร์มั่วๆก็อร่อยผมบอกแล้ว
อืมรู้หมดละ
พอสอบไปย้ำหมด ตั้งแต่เหมือนว่าเราขึ้นมาแล้วมันจันทร์
แหม อืม อันนี้คือเม็ดพริกไทยเม็ดนะครับ
พริกไทยเม็ด พริกไทยสดนะ
สดๆเลยครับ แล้วถ้าเราจะใส่แบบไหนใส่เป็นแบบก้านเป็นแบบก้อนเราแต่เราเลือกที่จะทำแบบ เป็นเม็ดดีกว่า กะเพรา อันนี้ถามทำไมยังใส่เยอะ กะเพราตลาดอ่ะมันไม่หอม นี่ รอ
เป็นไงครับเชฟเป็นไงครับผม
อีกา
อื้อหือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรานี่หว่า <laughs> อีกาไม่ใช่ของเรา
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
อร่อยไหมครับ สูตรไม่ได้